คราวนี้คราวนี้ไปกันที่เรื่องน้ำตาไหลดีกว่า
เออ
รู้จักโกทรใช่ไหมไม่ไม่ต้องเขย่าขวด
ชั่วโมงนี้ไม่รู้จักได้ยังไง
ไม่ต้องเขย่าขวดเยอะใช่ไหมโกทรคือใครโกทรคือใคร
ไม่ต้องไม่ต้องเขย่าแล้วค่ะ คุณสุนทร วิลาวัลย์ค่ะ พ่อรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาค่ะ
แล้วก็
อืม
หมวกอีกใบก็คือนายกอบจปราจีนบุรี
ยังมีตำแหน่งอยู่นะณปัจจุบันนับถึงวันนี้ยังเป็นนายกอบจ
วันนี้โกทรสุนทร
ปราจีน
วิลาวัลย์บ้านประมุขบ้านใหญ่ปราจีนบุรี
ค่ะ
กำลังสำคัญภาคตะวันออกของพรรคภูมิใจไทย
อืม
โกทรยังเป็นนายกอบจ
ค่ะ
และสถานะพ่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณ
ยังอยู่ค่ะ
รัฐบาลของลุงตู่อ๋อก็ยังอยู่นะ
อืม ยังอยู่อันนั้นเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ อันนั้นเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ แต่ตำแหน่งนายกอบจเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกังขากันเยอะ
รู้กันยังจำข่าวได้ใช่ไหมครับว่าคณะกรรมการปปชชี้มูลชี้มูลว่าโกทรกับลูกสาวก็คือรัฐมนตรีครูโอ๊ะ
ค่ะ
กับลูกน้องและเจ้าหน้าที่ รวมเป็นเสร็จทั้งสิ้น
สิบ
สิบคนด้วยกัน
ค่ะ
ทุจริต สมคบกันออกโฉนดทับเขตป่าในอุทยานเขาใหญ่
ค่ะ
ในสำนวนชี้มูลความผิดของคณะกรรมการปปชระบุแค่โฉนดสองแปลงในเขาใหญ่
อืม
เอาแค่สองแปลงก็แย่แล้ว
ใช่ แต่จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นอืมไม่ใช่แค่สองค่ะ
จะจะชัดๆจริงๆมันมากกว่านั้น
อืม
ตรงเนินหอมตรงเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนมันมีมากกว่าสองแปลงแต่ว่าเรื่องเข้ามือปปชแค่สอง สองก็สอง
อืม
จากการชี้มูลความผิดในครั้งนั้นสำนวนส่งต่อไปที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดสั่งฟ้องสิบคนรวดเลย
สองก็จัดการให้ได้ก่อนอืม ค่ะ
นัดให้ไปรายงานตัวเพื่อนำตัวส่งฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริต
เก้ามิถุนา
ปรากฏว่าปรากฏว่าโกทรเบี้ยว
ค่ะ
หนี
หายไปหลายวันนะ
ถูกออกหมายจับ
ค่ะ
ในเวลาต่อมา จึงเข้ามอบตัวแต่ข่าวบางกระแสบอกว่าจนมุม
อืม
จะจนมุมหรือจะ
มอบตัวเอง
มอบตัวก็ช่างมันเถอะมอบตัวก็คือมอบตัวในสุดศาลก็ให้ประกันตัวไปแล้วล่ะเมื่อมอบตัวตำรวจก็ส่งต่ออัยการอัยการก็ส่งฟ้องศาลศาลก็ให้ประกันตัววันนั้นเลย
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
ก็จบ
จบ
เมื่อวานเป็นจังหวะที่โกทรเปิดบ้าน
เปิดใจเปิดบ้านเปิดทุกประเด็น อืม
เปิดใจอธิบายถึงเรื่องโฉนดที่อยู่ในเขตอุทยาน
อืม ที่ถูกระบุว่าบุกรุก
ฟังทีละคลิปมีอยู่สองคลิป อ่ะคลิปเดียวอ่ะสองคลิปใช่ไหมสองคลิปไปกันทีละคลิป
ค่ะ
คลิปแค่คลิปแรกน้ำตาผมก็ไหลละ
จริงเหรอ งั้นขอฟังหน่อย
โกทรรักต้นไม้โกทรรักภูเขาดังนั้นโกทรจึงมีโฉนดอยู่ในเขตป่าของเขาใหญ่ไปฟัง
อ่ะ เชิญค่ะ
ผมยอมรับว่าผมคนรัก ต้นไม้
ครับ
รักเขารักหินมันอากาศที่เย็น เย็นลมเย็นดีทะเลผมก็ชอบแต่ว่ามันเหนียวตัว
ครับ ครับ
และอากาศบนเขามันดีผมชอบก็เลยมีการ โปรโมทอย่างนี้ไม่ใช่โปรโมทรัฐบาลก็เป็นนโยบายที่ผมทราบมา
ครับ
ว่าจะให้พี่น้องประชาชนที่ทำกินอยู่เนี่ย ถ้ามีหลักฐานทำกินจริง ไม่เข้าอุทยานไม่เข้าป่าสงวนไม่เข้าที่สาธารณะ มีนส มีส มีมีสขค มีนส มีมีนสสองอะไรเนี่ยหรือ หรือใบจับจองอะไรเงี้ย
ครับ
หรือที่ดินทำกินจริงไม่เข้าอ่ะ
ครับ
สามารถจะไปยื่นเอกสารได้ที่อำเภอ ที่มีการโปรโมทว่า ให้ผู้ว่าแจ้ง ในอำเภอทุกอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกคนมาที่ประชุม
ครับ
มาให้ชาวบ้าน
ครับ
มีจริงแล้วมาทำอย่างนี้
ครับ
ก็พอไปข่าวที่ออกมาชาวบ้านก็มาขายที่ให้ผม
ครับ
ไอ้ผมก็เลยเป็นคนชอบแต่ที่ว่าชอบหินชอบต้นไม้
ครับ
ชอบอากาศบนเขา
ครับ
ผมก็ไปซื้อที่ที่เดินหอมเข้ามาขายให้
เอาละครับ รักป่ารักภูเขา
อืม
รักอากาศดีดีแถวแถวเขาใหญ่
อากาศเย็นสบายไม่เหนียวตัวเหมือนทะเล
ชาวบ้านเอาที่ดินมาขาย
ค่ะ
ก็ในเมื่อได้ข่าวว่า รัฐบาลยอมให้ชาวบ้านที่ทำกินอยู่แต่ก่อนสามารถที่จะจำหน่ายจ่ายโอนที่ดินได้เมื่อเอามาขายก็ซื้อ
อืม ซื้อจากชาวบ้านแหละ
จริงเหรอโอเคไม่ทราบ
เขาอธิบายเช่นนั้น เราต้องฟัง
ไปกันอีกหนึ่งคลิป
ค่ะ เชิญค่ะ ฟังต่อเลยค่ะ
ผมก็กล้าซื้อเมื่อเห็นว่าไม่เกินเส้นอุทยาน ไม่เกินเส้นไม่มีป่าสงวน
อือฮึ
ผมซื้อแล้วผมก็นำเอกสารมาให้เจ้าที่ที่ดิน
อืม ครับ
ออก
ครับ
ออกเอกสาร
ครับ
เจ้าที่ที่เขาออกให้ผมโดยถูกต้องทั่วประเทศไม่ใช่เพราะปราจีนนะ
เป็นการซื้อด้วยบริสุทธิ์ใจเป็นการซื้อบริสุทธิ์ใจจริงๆ
นะ บริสุทธิ์ใจฮะแล้วซื้อจากชาวบ้านทุกแปลงผมไม่เคยครอบครองก่อน
ครับ
แล้วก็
อ่า
ทั่วประเทศออกสถานออกสถานเหมือนผมไม่ใช่เฉพาะปราจีนหรือหรือหรือผมคนเดียว
คือเหมือนกับหมดทั้งประเทศ
เหมือนกันทั่วประเทศนะปราจีนก็มีออกเยอะแยะเลย
ครับ
ไม่ใช่มาเจาะจงเฉพาะผม
ครับ
หรือว่าเจาะจงเฉพาะผม
แล้วประเด็นนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองไหมครับ
ไม่รู้จะว่าไม่อยากว่าใคร
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะพูดยังไงถูกกับผมทุกอย่างผมบริสุทธิ์ใจผมเป็นคนที่เกลียดที่สุดคือการทุจริตไม่เคยบอกให้เจ้าที่ป่าไม้ที่ดินที่ทุกคนหน่วยทุกหน่วยมาทำสิ่งที่ไม่ถูก
ครับ
อ้าวโอเค น้ำตาจะไหลยิ่งฟังน้ำตายิ่งไหล
ช่วยชาวบ้านไง ชาวบ้านมาขาย